ดลดาโอภา นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 โรงเรียนบ้านโคกสว่าง วันนี้กระผมจะมาอ่านกลอนอาลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ฟ้าหลั่งรินน้ำตา ฟ้าสลัว แดดมืดมัวทั่วหล้า เมื่อแม่สิ้น พระเมตตา น่าชม ห่มแผ่นดิน ดับแสงริน เหลือเพียงรอยอาลัย ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ถิ่นสยาม ทรงงดงามด้วยเมตตา น่าเลื่อมใส พระหัตถ์ล้อมรักราชให้รวมใจ พระหัตถ์ไทยทรงโอบไว้ในทุกคน พระกรุณาดุจสายธารชโลมลา พระเมตตาเคยห่มคลาย หายหนาวสั่น ราษฎร์ทั้งพ้องมองเศร้า สุดจะบรรณา ข เถิดขวัญแม่ไทย ในดวงใจ เก้าแผ่นดินเย็นร่ม เพราะบารมี 93 ปี พระชนม์ล้ำเลิศศรี ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคี สถิตที่กลางใจไทยทุกดวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ